หน้า All New หนึ่งจุดเก้า Z คันนี้นะ ผ่อนแค่ แปดพันสองร้อย เท่านั้นค่ะ
ผ่อนตลอดปี หกห้า ไปเลยนะ แปดพันสองร้อย เนี่ยทุกคน และจะบอกว่าคันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์จ้ะ มีประวัติไม่มีประวัติก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้นะราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอ้ยใช่เปล่า
ใช่ค่ะ ถูกแล้วจ้ะ
เออ
ใช่ค่ะ คันนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูโฉมหน้าของน้องกันเลยว่าน้องเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนาะ มา
All New จริงหรือเปล่า โฉมใหม่จริงหรือเปล่าให้ดูที่ด้านหน้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้านหน้านะ เป็นหน้าโฉมใหม่แล้วนะคะ โคมไฟนะ มีไฟ daylight มาให้นะคะ รมดำมาให้แล้วเรียบร้อย ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์และที่สำคัญมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วที่ด้านล่างนะจ๊ะ
ค่ะแล้ว ใช่แล้วจ้า เออ คันนี้นะบอกเลยว่าสวยมากเลยนะ ไม่ว่าจะสีไม่ว่าจะแม็กเลยนะคะสำหรับคันนี้นะแม็กเขาเรียกว่าแม็กอะไรแม็กเวลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเน่ๆกับน้องหวานนะคะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะ ส่วนยางนะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยว่าออกรถกับหวานและเนเน่นะ ของแถมเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวมีของแถมอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ดีกว่าเนาะน้องมีคิ้วมาให้แล้วนะคะรองลงมาจากคิ้วค่ะ
ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ
ถ้าจองรถกับเนเน่แล้วหวานๆค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะกระจก
แล้วก็ถัดไปที่กระจกเลยค่ะ ว่าไงคะ
กระจกมองข้างของเขานะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะจ๊ะ แล้วก็คันนี้นะ เป็นตัว HILANDER นะคะสำหรับคันนี้นะ ขึ้นได้สบายเลยไม่ต้อง อุ๊ยทำไมกางเกงเปื้อนจัง
อ่าไม่เกี่ยว อันนี้ขายของก่อนเออ
อ้าวเหรอ อ้าวโอเค
ด้ามจับนะคะ ตัวนี้นะเป็นโครเมียมนะคะ มองยังไงก็สวยทุกคน และด้วยความที่เป็นตัว HILANDER นะคะ จะมีบันไดมาให้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
สีเทาสวยมาก ไม่มีรอยขนแมวแม้แต่นิดเดียวนะคะ และที่สำคัญด้ามจับตรงนี้เป็นโครเมียม
ใช่ค่ะ
มีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยจ้า
ใช่แล้วจ้า เราแอบมาดูกระบะกันบ้างนะนี่บอกเลยว่าใหม่เอี่ยมอ่องอองตองมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคันนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้ว
แม็กไลเนอร์ใหม่มากๆนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคันนี้อยาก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 ได้ยิน้เสียงท่อจังเลยคันนี้ท่อเป็นยังไงเนี่ยดูดิท่อเขาสวยมากเลยนะสำหรับคันนี้นะ
โอ
อ่านี่ด้านในนะด้านในนะบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนั่งได้สบายเลยนะคะสำหรับด้านในนะเดี๋ยวเรามาแอบฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อยนี้
เออเพราะเห็นว่าเป็นท่อปลายใดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคันนี้นะเป็นท่อหลังเพลาเลยเสียงดัง
อ่ะขอฟังเสียงหน่อยค่ะ
มา
อุ้ยควันดำด้วย
นี่ดูควันด้วย
รีแมปมาใช่ไหมเนี่ย
สุดปังจริงๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ใครไม่ได้บอกเลยว่าพลาดพลาดพลาดนะคันนี้ผ่อนแค่ แปดพันสองร้อย เท่านั้นค่ะทุกคนค่ะคันนี้ผ่อนแค่ แปดพันสองร้อย เท่านั้นเลยนะจ๊ะแล้วดูนะบอกเลยว่ารถใหม่ไม่ใหม่นะดูพลาสติกยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะทั้งสองข้างเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคนใช้เก่านะดูแลรักษารถดีมากๆเลยเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านสภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นเกียร์หก
ไปจ้าขอบคุณค่ะ
speed อีกด้วยนะจ๊ะ นี่จอนะเป็นจอ touch screen เลยเชื่อมต่อบลูทูธได้สบายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาแอบดูเลขไมล์ของน้องนิดนึงนะคะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยเก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราไปแอบดูห้องเครื่องกับเนเน่ได้เลยนะจ๊ะคันนี้นะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
มาให้ดูห้องเครื่องค่ะน้องหวานบอกเลยว่าคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ดี ดี ไอ Blue Power นะและที่สำคัญคันนี้นะมีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดค่ะแผ่นเพจนะสวยงามตามท้องเรื่องจ้าและจะบอกว่าคันหน้าไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอค่ะดูแลให้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเราสองคนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
ใครอยากได้คันนี้นะคะโทรเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์
ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หกค่ะ
ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก ค่ะชอบคันนี้รักคันนี้อยากได้คันนี้อยากจองคันนี้นะคะรีบหยิบโทรศัพท์โทรเข้ามาจองกับเราสองคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะบอกเลยว่ามีแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์เช็คผลเครดิตภายในห้านาทีรู้ผลเลยนะคะ
และที่สำคัญขอย้ำนิดหนึ่งว่าน้องคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นค่ะมีประวัติการผ่อนสินเชื่อและไม่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะคะผ่อนแค่
ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทตลอดเอ้ยตลอดปีหกห้าไปเลยเออแต่จะตลอดอายุสัญญาไงเอ
อ่า ใช่ไหม <laughs>
อปีหกห้านี้นะคะย้ำไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าคันนี้ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทเลยนะคะและหลังจากนั้นเราค่อยมาผ่อนราคากันปกติเนาะเออ
ใช่ค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ช่องทางออนไลน์นะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สามารถมาหาเราได้นะคะเดี๋ยวเราไปหา ลูกค้าเองนะคะแค่สี่ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะหนึ่งจองผ่านช่องทางออนไลน์นะคะสองส่งบัตรประชาชนเช็คผลเครดิตฟรีสามนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านเลยและสี่สุดท้ายนะคะสำหรับวันรับรถลูกค้าอยากมารับรถด้วยตัวเองเราก็มีค่าเดินทางค่าที่พักให้หรือว่าจะให้เราไปส่งรถถึงหน้าบ้านเราก็ไปส่งฟรีเลยค่ะ
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะโทรหาหวานๆได้เลยจ้ะที่เบอร์
ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ค่ะ
โทรหาเนเน่ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก เบอร์โทรทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ติดตามผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Facebook ไลน์ แอด TikTok นะคะทางช่องทางเพจเราก็มีนะจ๊ะพิมพ์เข้าหาใน Google ได้เลย
ใช่ค่ะและอินสตาแกรมเราก็มีนะใช่แล้วค่ะ
เออก็เว็บไซต์หันล่าทุกคนกับพิมพ์เข้าไปใน
อ่า อ่า
Google
สำหรับใครที่อยากได้รถดีๆรถสวยๆแบบนี้นะคะอย่าลืมคิดถึงหวานกับเนเน่นะคะที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ